เจาะลึกเจาะลับ ALIVE of WORLD CUP เจาะลึกประเด็นร้อน ทำไมทีมชาติไทยยังพลาดไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี 2026 อย่างที่รู้กันอยู่โควต้าของทวีปเอเชียครั้งนี้เยอะมาก มากถึง 8.5 ทีมด้วยกัน ซึ่งมากกว่าที่ผ่านมา เพราะที่ผ่านมาจะได้แค่ 4.5 ทีมเท่านั้น แต่ครั้งนี้ได้เยอะกว่าเท่าตัว คือขยายโอกาสเต็มๆสำหรับทีมอื่นในทวีปเอเชียนอกจาก ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อิหร่าน ซาอุดิอาระเบีย หรือออสเตรเลีย และ 8.5 ทีมคืออะไร 8 ทีมคือได้ไปตบฟุตบอลรอบสุดท้ายแน่นอน ส่วนจุด5หรือตัวใบที่ 9 นั้น คือต้องไปเตะเพลย์ออฟกับต่างทวีปอีกที เพื่อชิงตั๋วไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่อเมริกาเหนือ ซึ่งสรุปให้เห็นภาพอีกครั้งคือ 8 ทีมได้ตั๋วเข้ารอบทันที และทีมที่ได้ตั๋วเพลย์ออฟต้องไปแย่งกับคู่แข่งต่างทวีปอีกที ไม่ว่าจะเป็นทวีปอเมริกาใต้ อเมริกาเหนือ แอฟริกา และโอเชียเนีย มีเพียงแค่ทวีปยุโรปเท่านั้นที่ได้โควต้าเดิมๆ 16 ทีม โดยไม่มีเพลย์ออฟ และถึงจะอย่างนั้นทำไมโอกาสมันกว้างขนาดนี้แล้ว แต่ทำไมทีมชาติไทยยังพลาดเราไปเจาะกันเลย เริ่มจากข้อแรก ไทยเราอยู่สายที่ไม่เบา ซึ่งไทยเรานั้นหยิบไปเจอทีมโถวางที่หนึ่งอย่างเกาหลีใต้ ที่เราแทบหวังเก็บแต้มจากเขาไม่ได้เลย ถึงสุดท้ายเราจะได้มา1แต้มจากเกาหลีใต้ที่กรุงโซลก็ตาม ส่วนในโถที่ 4 เราไม่ได้มีปัญหา เพราะเจอเพื่อนร่วมอาเซียนอย่างสิงคโปร์ และเราสามารถชนะได้ทั้งไปและกลับด้วยสกอร์เดียวกัน 3-1 แต่ปัญหาเราอยู่ที่โถที่ 2 เราดันไปจับเจอกับจีน ที่เป็นหนึ่งในทีมที่เคยไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้ว แม้ช่วงนั้นจีนฟอร์มจะไม่ค่อยดี แต่ถ้ายึดช่วงเวลาดังกล่าวนั้นไทยเราก็ฟอร์มไม่ได้ดีเช่นกันถือว่าเป็นอะไรที่ผ่านไปได้ยาก ซึ่งบทสรุปออกมาก็อย่างที่เห็นกัน เราพลาดแพ้ที่ราชมังไป 1-2 และบุกไปเสมอที่จีนได้ 1-1 ทำให้ได้มาเพียงแค่1แต้มจากจีน ซึ่งมันก็ไม่พออยู่ดี ประเด็นที่ 2 เราปลดมาโน่โพลกิ้งออกช้าไปทำให้เราเสีย3แต้มสำคัญ โดยนัดเปิดสนามที่ราชมังนั้น เราไม่สามารถเก็บแต้มจากจีนได้เลยแม้แต่แต้มเดียว ซึ่งฝีมือของมาโน่เรารู้ดีว่าคว้าแชมป์อาเซียนมาแล้วถึง2สมัย แต่พอจะระดับเอเชียหรือระดับที่สูงกว่านั้น บอลมันตัน บอลมันไปไม่เป็น แม้จะเจอจีนช่วงที่อ่อนที่สุด เราก็ไม่สามารถคว้าแต้มมาได้ ถึงแม้จะได้อิชิอิมาคุมในภายหลัง แต่ระยะเวลาการคุมแค่4นัด มันทำให้ไม่ทันการไปแล้ว เพราะเวลาของอิชิอินั้นน้อยไป จากควรที่จะเป็น6นัดเต็มๆ คือง่ายๆเลย ควรปลดมาโน่ตั้งแต่หลังจบคิงคัพ ไม่ใช่มาปลดหลังเตะคัดบอลโลกไปแล้ว2จาก6นัด ซึ่งทำให้เวลานั้นไม่เพียงพอแล้ว ประเด็นที่ 3 ประเด็นสุดท้าย ทีมชาติไทยเรามีปัญหาในด้านการจบสกอร์ ซึ่งหากเราสังเกตได้ 2 เกมสุดท้ายที่ไปเยือนจีนและเปิดบ้านเจอสิงคโปร์ เรามีโอกาสจบสกอร์รวมกันถึง 52 ครั้งจาก 2 นัด แต่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้แค่ 4 ประตูเท่านั้น ซึ่งเราจะพึ่งพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วด้วยอายุที่เยอะขึ้น ถึงจะมีการเปลี่ยนปรเมศลงมาช่วยเติมเกมรุกในช่วง 20 นาทีสุดท้าย แต่มันก็ไม่พออยู่ดี ซึ่งเราควรแก้ปัญหาตรงนี้โดยเร็วที่สุด เพราะเชื่อว่าถ้ามีกองหน้าจบสกอร์ดีๆ อย่างน้อย2นัดสุดท้าย ที่เราเจอจีนและสิงคโปร์เราสามารถคว้า 6 แต้มมาได้แน่นอน จากตอนนั้นถึงตอนนี้ เวลาได้ผ่านมาแล้วเกือบครึ่งปี เราต้องเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันนี้ เพื่อเตรียมรับมือกับการคัดเลือกเอเชียนคัพ 2027 และการคัดฟุตบอลโลก 2030 ในครั้งหน้าที่จะมาถึงในอีกไม่กี่ปีนี้ และเรามาเชียร์ทีมชาติไทยไปพร้อมๆกัน